ซีซ่ายิ้มหน่อยเขาแบบสยอง ไม่สยอง อย่ามาบอกว่ายิ้มของเขาเป็นยิ้มสยอง เขาไม่ยิ้ม ยิ้มของเขาน่ารัก น่ารัก เข้าใจไหมยิ้มของเขาน่ารัก <laughs> ในส่วนของ fan name เขานึกไม่ออกอยากได้ไอเดียของทุกคนด้วย ทุกคนลองเสนอกันมาได้นะ เดี๋ยวเขาเอาไปเปิดโหวตแล้วแบบว่า ถ้าเกิดอันไหนโหวตสูงสุดก็เอาอันนั้นแหละ เย้ พี่อย่ายิ้มแล้วผมกลัวมากกว่าผีอีก อืม <laughs> fan name ฝูงลิง ไม่เอาฝูงลิง ไม่เอาฝูงวานรด้วยอะ <laughs> จะเป็นฝูงลิงจริงเหรอ ทำไมรู้สึกเหมือนคะแนนเป็นเอกฉันท์เลยอะทุกคนจะเอาฝูงลิงจริงเหรอ จะดีเหรอ <laughs> สรุปจะเป็นฝูงลิงจริงเหรอ แต่เขาเป็นแมวนะเขาเป็นแมวนะ <laughs> fan name ฝูงลิง ซีซ่าผู้นำลิง แต่เขาเป็นแมว เขาจะเป็นแมว เขาเป็นแมว เขาบังเมียวด้วยเมียว เขาเป็นแมวนะ อย่าเพิ่งเอาเขาไปลิงสิเมียว เขาไม่ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกนะ เสร็จแล้วแป๊บนึงเปิดให้ดูแป๊บ นี่แน่ เป็นไงล่ะอิจฉาสิ ของเกไม่มีให้ขยันอย่างนี้เลยสิเจ้าพวกอลิส อืม อืม นี่นี่ มือเขาเอง ไม่ใช่มือใครทางนั้น มือเขาเอง ไงล่ะ ของพวกเธอไม่มีให้จับมาสิ โอเค พอของดีดูแค่นี้ ให้ดูแค่นี้ อืมอวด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 พวกเธอไม่มีละสิ อืม
放送。本当に久しぶり。さんかげつ。よし。やっていこう。家探そうか。ど、どっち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 。逆どっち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 。え、逆。あ、あー。